The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งครับกับนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้านะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 40 ในบทที่ 8 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วมู่เฉินของเราก็ได้รับเลือกให้ได้ท่าเจดีย์ 8 องค์นะจากผู้อาวุโสฝูถูไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 8 อีกด้าน บนแท่นบูชา ใบหน้าของเฉวียนหลัวและมั่วซินซีดลง พวกเขาไม่คิดมาก่อนว่าฝูถูจะมีความประทับใจอย่างมากต่อมู่เฉิน ถึงแม้จะรู้ว่ามู่เฉินและเผ่ามีความสัมพันธ์อันเลวร้าย แต่เขาก็ยังตัดสินใจที่จะมอบวิชาเจดีย์ 8 องค์ให้กับมู่เฉิน ท่านบรรพบุรุษ พวกเขาสองคนยังคงใช้ความพยายามลองโน้มน้าวต่อ ข้าตัดสินใจไปแล้ว ทว่าฝูถูก็โบกมือตัดบทด้วยเสียงแน่วแน่ จากนั้นก็หันไปมองทั้งสองคน พวกเจ้าสองคนกลับไปบอกเหล่าผู้อาวุโส เผ่าฝูถูยืนยงจนถึงปัจจุบัน เพราะความสามารถ ทว่าพวกเจ้าเป็นบัวใต้โคลนตม หากยังคงดำเนินความคิดแบบนี้ต่อไป เผ่าจะต้องเผชิญกับความเสื่อมโทรมอย่างแน่นอน เฉวียนหลัวและมู่ซินไม่กล้าเปิดปากพูดหลังจากถูกตำหนิ จากนั้นทั้งคู่ก็ก้มหน้าลงด้วยความอิจฉา กระพริบตาด้วยความไม่เต็มใจ พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าตัวการากินีในสายตาของพวกเขาจะเป็นผู้ชนะอันยิ่งใหญ่ในการเดินทางสู่ดินแดนเซิ่งหยวนโบราณ พวกเขาที่ควรจะเป็นจุดสนใจกลับหม่นหมองต่อหน้ามู่เฉิน มู่เฉิน ตามข้าไปเพื่อรับมรดก ฝูถูเลิกสนใจคนอื่นต่อ เขามองไปที่มู่เฉินก่อนจะโบกมือจากนั้นทั้งสองก็หายตัวไป พร้อมกับการหายไปของพวกเขาเฉวียนหลัวและมั่วซินก็เงยหน้าขึ้นด้วยสีหน้ามืดมน จะปล่อยให้มันได้รับมรดกงั้นเหรอ มั่วซินถามด้วยเสียงน่ากลัว หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเฉวียนหลัวก็พูดขึ้น ไอ้การากินีคู่ควรกับวิชาเจดีย์ 8 องค์หรือไง ในเมื่อท่านบรรพบุรุษตัดสินใจแล้ว ก็ปล่อยให้มันได้ไป แต่มันจะนำวิชาเจดีย์8องค์ออกจากดินแดนเซิ่งหยวนได้หรือไม่ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ท่านบรรพบุรุษจะตัดสินใจได้ ขณะที่พูดก็มีแสงเย็นวูบวาบในดวงตามั่วซินอึ้งไปก็จะถาม นี่เจ้าหมายถึงเฉวียนหลัวตอบอย่างเย็นชา เจ้าคิดว่าผู้อาวุโสเฮยกวางและผู้อาวุโสมั่วยิงจะมองดูวิชาเจดีย์8องค์อยู่ในมือของมู่เฉินหรือไง เมื่อพวกเขารู้ข้อมูลพวกนี้แล้ว พวกเขาก็จะละทิ้งคำสั่งของผู้อาวุโสใหญ่เองมั่วซินพยักหน้า หากเฮยกวางและมั่วยิงเคลื่อนไหวระก็ ไม่ว่ามู่เฉินจะทรงพลังแค่ไหนก็ไม่สามารถหลบหนีจากการตามล่าของสองจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนได้ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันยินดีไปก่อน เมื่อแสงหายไปที่เบื้องหน้ามู่เฉิน สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไปโดยพลัน ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ภายในเจดีย์ที่มีภาพวาดโบราณและผนังกระดำกระด่าง กลิ่นอายโบราณฟุ้งกระจายอยู่รอบๆ นี่คือ มู่เฉินมองไปที่ฝูถูขณะสัมผัสได้ถึงความผันผวนที่คุ้นเคย นี่คือเจดีย์ของข้า ฝูถูยิ้มกล่าวด้วยความระลึกถึง แต่เมื่อข้าสิ้นชีพ เจดีย์ก็สูญเสียความเปล่งประกาย ค่อยๆหายไปตามกาลเวลา มู่เฉินพยักหน้า แต่แม้ว่าเจดีย์นี้จะเริ่มเสียหาย แต่เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งทำให้เขาหวาดกลัว ฝูถูนั่งลงในเจดีย์พลางยิ้มให้มู่เฉิน เจ้ารู้ที่มาของวิชาเจดีย์8องค์หรือไม่ มู่เฉินส่ายหัว เขารู้เพียงว่าวิชาเจดีย์8องค์เป็นหนึ่งในวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนาน36กระบวนท่าเท่านั้น ส่วนอย่างอื่นเขาไม่รู้อะไรเลย เมื่อฝูถูเห็นก็ไม่ได้ใส่ใจและเริ่มอธิบาย วิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดนี่เป็นสิ่งที่ตาเฒ่าคนนี้สร้างขึ้นเมื่อเผ่าปีศาจต่างมิติเข้าโจมตีมหาพันภพ ข้าได้สังหารปีศาจนับไม่ถ้วน และปิดผนึกราชันปีศาจหลายสิบคนไว้ในเจดีย์ มีกระทั่งที่เทียบเท่ากับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียน มู่เฉินอดไม่ได้ที่จะเดาะลิ้น การปิดผนึกราชันหลายสิบคนนั้นเป็นความสำเร็จที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง เพราะนั่นเทียบเท่ากับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนเลยทีเดียว เป็นเพราะข้าได้ผนึกเราราชันปีศาจมากจนเกินไป ทำให้เจดีย์เกิดความไม่มั่นคง ดังนั้นจึงมีความคิดหนึ่งพุ่งเข้ามาข้าเลยได้ลองชำระให้พวกมันเป็นผู้พิทักษ์เจดีย์มู่เฉินอึ้งตกใจอีกครั้ง กลั่นราชันปีศาจให้เป็นผู้พิทักษ์เหรอ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะต้องลบล้างเจตจำนงของราชันปีศาจเหล่านั้น และปรับแต่งให้เป็นหุ่นเชิด พูดโดยทั่วไป หุ่นเชิดจะอ่อนแอลงเมื่อผ่านกระบวนการ แต่ถ้าเป็นเช่นนั้น วิชาเจดีย์8องค์ก็จะไม่สามารถเป็นหนึ่งใน36กระบวนท่าของวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดได้ ข้าน่ะรู้เรื่องนั้นดี ข้าจึงปรับแต่งพวกมันให้เป็นผู้พิทักษ์และประทับลงในเจดีย์ด้วยวิธีนี้พวกมันจะได้รับการเชื่อมโยงตนเอง ผสานกับทักษะลับในการชำระ ข้าจึงสามารถคงความแข็งแกร่งของพวกมันไว้ได้มากที่สุด ฝูถูกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ มู่เฉินอุทานด้วยความชื่นชม ฝูถูคู่ควรแก่การเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญสุดยอดของโลก วิธีการของเขาช่างแยบยลอย่างแท้จริง แต่น่าเสียดายที่โอกาสล้มเหลวสูงมาก ในบรรดาราชันปีศาจหลายสิบคน ข้าสามารถกลั่นได้สำเร็จเพียง3คนเท่านั้น ดังนั้นในปีหลังๆ ข้าจึงใช้ประโยชน์จากสงคราม ปิดผนึกพวกมันเพื่อกลั่น ในที่สุด1 ปีก่อนข้าก็ตาย ข้าได้สร้างเจดีย์วิชาเจดีย์8องค์ได้สำเร็จ ฝูถูถอนหายใจ มู่เฉินอดไม่ได้ที่จะปาดเหงื่อเย็นเมื่อได้ยิน ประสบความสำเร็จในการกลั่นราชันปีศาจได้3คนจากหลายสิบคน โอกาสล้มเหลวมากจริงๆ ท้ายที่สุดแล้ว เหล่าราชันปีศาจไม่ใช่หัวกระหล่ำปีที่จะเจอได้ในตลาด การดำรงอยู่ของพวกมันเปรียบได้กับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน ดังนั้นสามารถจินตนาการได้ว่าฝูถูจะบ้าคลั่งเพียงใด เมื่อเขาตระเวนไปรอบมหาพันภพเพื่อจัดการเหล่าราชันปีศาจ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมไม่มีใครสามารถฝึกวิชาเจดีย์8องค์ได้อีกเลย เนื่องจากทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับมันหายากมาก มีหนำซ้ำยังไม่สามารถใช้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนในมหาพันภพเป็นวัตถุดิบแทนได้ เนื่องจากพวกเขาคงไม่ยอมให้มีวิชามารเช่นนี้อยู่แน่ หากรู้เรื่องนี้เข้า มู่เฉินยิ้มอย่างขมขื่นเมื่อได้ยิน ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อให้เขาได้วิชาเจดีย์8องค์ไปแล้ว แล้วจะมีประโยชน์อย่างไร เมื่อเห็นท่าทางของเขา ฝูถูก็ยิ้ม คุณค่าของวิชาเจดีย์8องค์ไม่ได้อยู่ที่ทักษะการฝึกฝน แต่เป็นด้วยตัวของมันเอง พูดจบ ฝูถูก็ยกมือขึ้น เจดีย์เสียหายเริ่มสั่นสะเทือน จากนั้นรอยแตกก็ปรากฏบนผนังเจดีย์ก่อนจะมีเสียงแตกดังขึ้น ลำแสงสีแดงเข้ม8แฉกพุ่งออกมาจากผนัง ลำแสงสีแดงเข้มทั้ง8โคจรรอบตัวฝูถู มู่เฉินเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันคือไข่มุก ซึ่งถูกสลักด้วยลวดลายที่น่ากลัวและดุร้าย มู่เฉินเพียงแค่มองไปที่ไข่มุกสีแดงเข้ม ก็รู้สึกว่าเลือดในกายเดือดพล่าน พร้อมกับรังสีสังหารพลุ้งพล่านอยู่ในใจ ฮึม ทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็คลี่ออกมาจากเจดีย์พุทธะในร่างของมู่เฉิน ขับไล่รังสีสังหารทำให้เขาฟื้นคืนสติ ฮ่า เมื่อมู่เฉินได้สติก็อดไม่ได้ที่จะถอยหลังไป สายตาจ้องเขม็งไปที่ไข่มุกสีแดงเข้มทั้ง8ด้วยความหวาดกลัว วัตถุนี้น่าสะพรึงจริงๆ หากไข่มุกเหล่านี้ตกอยู่ในมือของคนธรรมดา พวกเขาจะกลายเป็นปีศาจสังหารในทันที นี่ก็คือแกนกลางของเจดีย์8องค์ เจดีย์ไข่มุก ไม่ใช่ชานมไข่มุก ฝูถูชี้ไปที่ไข่มุกสีแดงเข้ม8เม็ดพลางยิ้มก่อนที่จะโบกมือเกลียวแสงสีแดงเข้มระเบิดออกจากไข่มุกทั้ง8ก่อนที่จะรวมตัวกันเป็นร่างมหึมา8ร่าง ร่างมหึมาทั้ง8มีขนาดประมาณ100 จั้งสีหน้าทะมึงทึงน่ากลัวพวกเขาดูราวกับอวตารของอสูรทั้งหมดสาดแสงแรงกดดันที่น่ากลัวเมื่อมองไปที่ร่างยักษ์ทั้ง8มู่เฉินนึกขึ้นได้แล้วพูดว่า นี่คือเจดีย์8องค์งั้นเหรอฝูถูยิ้มพลางพยักหน้า เป็นเช่นนี้นี่เองมู่เฉินอุทานเขาเข้าใจแล้วแทนที่จะบอกว่าเจดีย์8องค์เป็นวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนานบอกว่ามันเป็นอาวุธมหาสวรรค์ขั้นสุดยอดซะจะดีกว่าเพราะวิชานี้ไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนเพียงแค่สืบทอดผ่านไข่มุก8เม็ดก็ถือว่าฝึกเจดีย์8องค์สำเร็จเจดีย์8องค์ทรงคุณค่าไม่ใช่เพราะทักษะการฝึกแต่เป็นเจดีย์ไข่มุกที่กลั่นมาจากราชันปีศาจจำนวนมาก ในตอนนั้นที่ข้าสามารถปรับแต่งเจดีย์ไข่มุกทั้ง8ได้นับว่าเป็นความโชคดี ข้าว่าต่อให้พยายามลองดูอีกครั้งก็เกรงว่าจะไม่สามารถปรับแต่งมันได้อีก ฝูถูถอนหายใจมู่เฉินพยักหน้าการพยายามปรับแต่งราชันปีศาจให้เป็นผู้พิทักษ์ไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากต้องใช้โชคที่มีเป็นอย่างมาก แต่วัตถุเหล่านี้เป็นของราชันปีศาจหากคนธรรมดาแปดเปื้อนไปด้วยรัศมีชั่วร้ายแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนธรรมดาก็ถูกผลาญหัวใจจนหมดสิ้นขณะที่พูดฝูถูก็ดูพึงพอใจเมื่อมองไปที่มู่เฉิน แต่โชคดี ที่เจ้ามีเจดีย์พุทธะด้วยการปกป้องนี้รัศมีชั่วร้ายก็จะไม่สามารถกัดกินหัวใจของเจ้าได้ เมื่อพลังของเจ้าได้เติบโตขึ้นเจดีย์8องค์นี้ก็จะเติบโตขึ้นเช่นกันพวกมันไม่สามารถบ่มเพาะพลังได้ดังนั้นทุกครั้งที่ใช้ในการต่อสู้ต้องกินของเหลวจื้อจุนจำนวนมากซึ่งเจ้าจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับมันฝูถูเอ่ยเตือน ของเหลวจื้อจุนอีกแล้วเหรอมู่เฉินรู้สึกหัวบวมขึ้นมาในทันทีเขามีจอมเขมือบอย่างกองทัพมังกรดำอยู่แล้วไม่คิดว่าจะมีนักกินเพิ่มขึ้นที่นี่อีกคนจินตนาการได้เลยว่าจำนวนที่เจดีย์8องค์ต้องกินเข้าไปอย่างน้อยต้องหลายสิบล้านหยด นอกจากนี้ ใบหน้าของฝูถูนิ่งไปชั่วครู่ก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม หากพลังของเจ้าไม่เพียงพออย่าได้เปิดใช้งานเด็ดขาดเพราะยังไงพวกมันก็เป็นถึงราชันปีศาจแม้ว่าจะได้รับการชำระแล้วแต่ความดุร้ายก็มีอยู่ในเลือดและเนื้อตราบใดที่เจ้าสูญเสียการควบคุม พวกมันก็จะกัดกินเจ้าแทนมู่เฉินพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมดูเหมือนว่าวิชาเจดีย์8องค์จะเป็นดาบสองคม ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฝูถูมองไปที่มู่เฉินแล้วก็ยกมือขึ้นไข่มุกสีแดงเข้ม8เม็ดหมุนอย่างช้าๆ เจ้าพร้อมที่จะสืบทอดวิชาเจดีย์8องค์หรือยัง ตัดมาในชั้นผู้อาวุโสไทหลิงของเจดีย์เทวะ การสังหารหมู่ดังก้องไปทั่วแท่นบูชาขนาดใหญ่ คือหลิงและรัศมีปีศาจปะทะกันเปรี้ยงปร้างทำให้เกิดเสียงเสียดแก้วหู ในเวลาเดียวกันแรงปะทะยังทำให้ชั้นนี้สั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเพราะแต่ละฝ่ายพยายามปกป้องและทำลายทำให้จอมยุทธมหาพันภพและเผ่าปีศาจเริ่มระเบิดสงครามกันที่นี่ มีการรวมกลุ่มกันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นี่ก็คือลั่วลีและหลิงซีเว่นชิงเฉวียน พรรคพวกที่ยืนล้อมกรอบอยู่รอบตัวพวกนาง การรวมตัวของพวกนางไม่ได้โดดเด่น เพราะตอนนี้ทั้งสนามรบแค่จำนวนจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มอย่างเดียว ก็สามารถนับได้ด้วยสองมือ นี่ยังไม่รวมถึงพวกเผ่าปีศาจแต่โชคดีที่ไม่มีตัวฉกาจเหมือนซือเทียนโยในชั้นนี้ ดังนั้นการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายจึงรุนแรง แต่ก็ไม่มีใครถือไพ่เหนือกว่า ลั่วลี ผู้หญิงคนนั้นกำลังพยายามทำอะไรนะเวินชิงเฉวียงสะกิดลั่วหลี สายตามองไปในระยะไกลที่มีหญิงชุดสีขาวทรงเสน่ห์ยืนอยู่ตรงกลางแท่นบูชา ตอนนี้เวินชิงเฉวียนและทุกคนรู้ว่าหญิงสาวคนนั้นชื่อว่าไปซินเอ๋อมีหนำซ้ำยังเป็นคู่แข่งของลั่วหลีในครั้งนี้ เนื่องจากเป้าหมายของนางคือมรดกของผู้อาวุโสไทหลิง ผู้ทักษะของไปซินเอ๋อยอดเยี่ยมมาก เนื่องจากรอบตัวนางรายล้อมไปด้วยจอมยุทธอันน่าเกรงขาม มีกระทั่งจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม การรวมกลุ่มของพวกเขาถือว่าหรูหราที่สุดเลย ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นกลุ่มที่คนเข้าใกล้แท่นบูชาได้มากที่สุด และต่อต้านเผ่าปีศาจได้ ไปซินเอ๋อที่ได้รับการปกป้องในวงกลม มองไปที่ลั่วหลีที่อยู่ในระยะไกล ก่อนที่ริมฝีปากสีกุหลาบจะยกขึ้น จากนั้นนางก็นั่งลง มือของนางวาดตราประทับอย่างเร็วรี่ วงแสงรวมตัวกันเหนือศีรษะก่อนจะกระจายเป็นรูปวงกลม ตอนนี้นางพยายามจะปลุกเจตจำนงของผู้โสไทหลิงนะ ลั่วหลีหดดวงตาลงไม่เห็นภาพนี้ ที่ชั้นนี้ไม่มีใครมาปลดปล่อยเศษวิญญาณของจอมปีศาจระดับเทียนที่ถูกปิดผนึก ดังนั้นเจตจำนงของผู้โสไทหลิงจึงยังคงหลับไหลอยู่ ถ้าไปซินเอ๋อสามารถสื่อสารกับเจตจำนงของผู้โสไทหลิงได้ นางจะสามารถยืมพลังกวาดล้างเผ่าปีศาจทั้งหมดออกไปจากที่นี่ ในเวลานั้นนางก็จะเป็นผู้มีส่วนร่วมยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย และวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนาน ก็จะตกอยู่ในมือของนางอย่างแน่แท้ เราต้องหยุดนาง หลิงซีขมวดคิ้ว ถ้าไปซินเอ๋อได้รับวิชาช่องแสงส่องวิญญาณ ภารกิจในครั้งนี้ของลั่วหลีก็ล้มเหลว เหตุผลที่มู่เฉินให้ทุกคนมากับลั่วหลีก็เพื่อที่พวกเขาจะได้ช่วยนางให้ทำงานได้สำเร็จลุล่วง แต่ถ้าพวกเขาล้มเหลวก็ไม่รู้ว่าจะตอบมู่เฉินว่าอย่างไร ข้าจะไปขัดขวางนางเอง หลงเซียงกระแทกหมัดเข้าด้วยกัน กล่าวด้วยท่าทางเข้มขรึม แม้ว่าจะมีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มอยู่รอบตัวไปซินเอ๋อแต่คนอย่างเขาก็ไม่ได้หวาดกลัว แต่เขาก็ถูกลั่วหลีหยุด นางส่ายหัว ทักษะที่นางฝึกฝน น่าจะเป็นคัมภีร์ต้าหลิงของเผ่าไท่หลิง ว่ากันว่านี่เป็นทักษะที่คล้ายคลึงกับผู้อาวุโสไท่หลิง นางจึงพยายามใช้ทักษะนี้เพื่อปลุกเจตจำนงของเขา นี่เป็นความคิดที่ดีนะ แต่จะง่ายอย่างที่นางคิดได้อย่างไร จากข้อมูลที่ลั่วหลีได้รับมา ผู้อาวุโสไทหลิงเป็นคนแรกที่สิ้นชีพในหมู่บรรพชนทั้งสี่ดังนั้นเจตจำนงของเขาจึงเข้าสู่ห้วงนิทรารมณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปลุกลั่วหลีไม่คิดว่าไปซินเอ๋อจะสามารถทำได้สำเร็จ เมื่อเห็นว่าลั่วหลีสงบนิ่งแค่ไหน ทุกคนก็ระงับความวิตกกังวลในใจและเฝ้าดู ขณะที่พวกเขาไม่ได้พลุ้งพล่าน ไปซินเอ๋อก็เหลือบมาเห็น หลังจากไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆนางก็ยิ้มจาง ก่อนที่จะโบกมือไปให้จอมยุทธที่อยู่รอบตัว จอมยุทธเหล่านั้นดึงความสนใจออกจากลั่วหลีกลับไปล้อมไปซินเอ๋อเพื่อปกป้อง ผู้หญิงคนนั้นระวังตัวแจเลย คุมเชิงพวกเราตลอดเวลาเวินชิงเฉวียนพูดพร้อมกับยกคิ้วขึ้น คนที่สามารถขึ้นเป็นเสมือนธิดาเทพของเผ่าไท่หลิง จะไม่ฉลาดได้อย่างไรลั่วหลียิ้มบาง ไปซินเอ๋อมาคนเดียว แต่จอมยุทธจำนวนมากเต็มใจที่จะช่วยเหลือ วิธีการของนางไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะสามารถกระทำได้ ขณะที่พวกเขากำลังสนทนากัน แสงลึกลับเหนือศีรษะของไปซินเอ๋อก็ราวกับดวงจันทร์สาดส่องแสงไปทั่วบริเวณ ประกายแสงกระจายออกไปรอบแท่นบูชาศิลาโบราณเริ่มสั่นสะเทือน ไปซินเอ๋อจ้องมองไปด้วยความสุขทว่าความสุขบนใบหน้าของนางก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะศิลากลับสู่ความเงียบไม่ขยับเขยื้อนดังเดิม ไปซินเอ๋อกัดฟันแน่น ปลดปล่อยคลื่นหลิงในร่างกายอย่างบ้าคลั่ง แสงสาดซ่านกระเซ็นออกมาห่อหุ้มศิลานั้นอย่างต่อเนื่อง ตุม ตุม ไม่ช้า เผ่าปีศาจสังเกตเห็นความวุ่นวายนั้น พวกมันมุ่งการโจมตีไปที่นาง แต่ก็ถูกสกัดไว้โดยจอมยุทธที่อยู่รอบกายนาง ตื่นเร็วๆสิไปซินเอ๋อกัดริมฝีปากขณะหมุนเวียนวิชาอย่างต่อเนื่อง พยายามติดต่อกับเจตจำนงของผู้อาวุโสไทหลิง ทว่านางก็ยังคงล้มเหลวเนื่องจากไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้น หลังจากพยายามอยู่นานไปซินเอ๋อก็ลืมตาขึ้น ความไม่พอใจอัดแน่นในนัยน์ตา ก่อนที่นางจะมองไปที่แท่นบูชาพลางพึมพำกับตนเอง หรือว่าการขึ้นไปบนแท่นบูชา จะเป็นวิธีเดียวที่จะปลุกเจตจำนงของบรรพบุรุษ แต่นางก็ถูกขัดขวางโดยเผ่าปีศาจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และถ้าเผ่าปีศาจสามารถขึ้นไปที่แท่นบูชาปลุกวิญญาณจอมปีศาจได้ล่ะก็ พวกนางได้ลำบากแน่ แม่นางซินเอ๋อล้มเหลวเหรอชายรูปร่างแข็งแกร่งพุ่งเข้ามาถามด้วยความห่วงใย ไปซินเอ๋อพยักหน้าเบาๆลำบากพวกเจ้าแล้ว เมื่อชายคนนั้นเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของไปซินเอ๋อดวงตาของเขาก็กระตุก เฮ้อแม่นางซินเอ๋อไม่ต้องกังวลไป รอให้เราส่งเจ้าขึ้นไปที่แท่นบูชาได้ เจ้าก็จะสามารถปลุกเจตจำนงของผู้อาวุโสไทหลิงได้อย่างแน่นอน สำหรับพวกเขาไม่ต้องกังวลไปหรอก นี่เป็นสิ่งที่แม้แต่เจ้ายังทำไม่สำเร็จ นี่ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลย ที่พูดหมายถึงกลุ่มของลั่วหลี เนื่องจากพวกเขารู้ว่าลั่วหลีเป็นภัยคุกคามใหญ่สำหรับไปซินเอ๋อ ไปซินเอ๋อยิ้มอ่อนโยน พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เราควรระวังลั่วหลีให้มากขึ้น ขณะที่พูดสายตาของนางก็มองไปในทิศทางของลั่วหลี ก่อนที่ดวงตาจะหดลงทันทีเมื่อเห็นว่าลั่วหลีนั่งลงกระทันหัน เมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองของไปซินเอ๋อลั่วหลีก็เงยศีรษะขึ้นช้าๆสายตาประสานกับไปซินเอ๋อก่อนจะละสายตาออกอย่างรวดเร็วไปซินเอ๋อก็เบนสายตากลับดวงตากลับรีลง ลั่วหลีตั้งใจจะสื่อสารกับเจตจำนงของผู้โสไทหลิงด้วยหรือ แต่รอยยิ้มลึกก็ปรากฏบนใบหน้าของนางเมื่อคิดถึงเรื่องนั้นนางรู้ว่าลั่วหลีเพิ่งได้รับตำแหน่งเสมือนธิดาเทพจากเซียนชื่อเหยียนมาก่อนไม่กี่เดือนลั่วหลีไม่เคยได้รับการฝึกฝนในเผ่าดังนั้นในฐานะคนที่มีประสบการณ์ในการฝึกฝนก็เป็นเพียงแค่ความคิดปรารถนาที่จะสื่อสารกับวิญญาณบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ ลั่วหลี เจ้าทำได้ไหมเนี่ยเวินชิงเฉวียนถามยังเป็นห่วงอยู่ที่ด้านข้างเมื่อนางเห็นว่าขนาดไปซินเอ๋อยังล้มเหลวนางรู้ว่าการสื่อสารกับเจตจำนงของผู้โสไทหลิงนั้นยากเพียงใด ถึงยังไงไปซินเอ๋อก็ได้รับการฝึกฝนคัมภีร์มานานขณะที่ลั่วหลีไม่เคยเรียนรู้วิทยายุทธหรือทักษะการบ่มเพาะของเผ่าไทหลิงเลยลั่วหลียิ้ม เจ้ารู้ไหมว่าทำไมเซียนชื่อเหยียนถึงมั่นใจในตัวข้ามากและรู้สึกว่าข้าได้รับวิชาจะได้รับวิชาช่องแสงวิญญาณน่ะเวินชิงเสวียนส่ายหน้าลั่วหลีหัวเราะเบาๆขณะที่ตอบว่า เป็นเพราะว่า ข้าฝึกฝนร่างเทพวารียังไงล่ะเวินชิงเฉวียนงุนงงเข้าไปใหญ่ ร่างเทพวารีเกี่ยวข้องอะไรกับเผ่าไท่หลิงกันนะลั่วหลีเงยหน้าขึ้นมองไปที่แท่นบูชาโบราณ เซียนชื่อเหยียนเคยบอกว่าในสมัยโบราณท่านไท่หลิงคนนี้เป็นคนที่หลงไหลในความรัก แล้ว เขาหลงไหลเสน่ห์ใครเหรอหลิงซีดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วลั่วหลี่ยิ้มเจ้าเสน่ห์แล้วก็ตอบว่า เขาหลงไหลเจ้าของคนสุดท้ายของร่างเทพวารีบรรพบุรุษของข้า ท่านลั่วเซิน ข้าเข้าใจละเจ้าคิดจะใช้แผนสาวงามหลอกล่อใช่ไหมใช้ร่างเทสวรรค์ที่งดงามเพื่อปลุกเจตจำนงของผู้โสไทหลิงเวินชิงเฉวียนปรบมือพร้อมกับร้องลั่นด้วยความชอบใจลั่วหลีกระพริบตาพูดอย่างสนุกสนาน เพื่อวิชาช่องแสงวิญญาณ ข้าคิดว่าต้องเสียสละความงามของบรรพบุรุษสักหน่อยแล้วเวินชิงเฉวียนกับคนอื่นแลกเปลี่ยนสายตากันฮะแบบนี้ก็ได้เหรอลั่วหลีไม่พูดอะไรอีกแต่ประสานมือเข้าด้วยกันโดยมีแสงไร้ขอบเขตส่องออกมาจากด้านหลังแสงหลิงพวยพุ่งปกคลุมสวรรค์และโลกเกิดภาพเงางดงามก่อตัวขึ้นที่เบื้องหลังร่างเทพวาลีแห่งลั่วเซินร่างเทสวรรค์ที่งดงามแห่งมหาพันภพ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่8เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าอย่างไรใครๆก็แพ้ความงามแหม มัน <laughs> ผู้อาวุโส บรรพบุรุษนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะอย่างเงี้ยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Get ready for verse 2, Electric Boogaloo.